คลิปนี้เราอยู่กับรถยนต์แบรนด์ mini ครับ เป็นรถที่ไม่เคยเปลี่ยนตัวตนมาตลอด หกสิบห้า ปี แต่ถ้าเกิดจะพูดแบบนั้นเนี่ยก็ใช่แต่ไม่ทั้งหมดครับ ทุกวันนี้หลากหลายแบรนด์พยายามละทิ้งตัวตนเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ศึกของวงการยานยนต์ไม่มีที่สิ้นสุดนะ แต่ mini เลือกที่จะปรับตัวอยู่กับปัจจุบันครับ และคงไว้ซึ่งไอคอนที่เป็นเอกลักษณ์ในอดีต แต่ก่อนที่จะไปชมกันครับว่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เราไปชมเรื่องราว story ของแบรนด์ mini กันก่อนเลยครับ หากเราย้อนกลับไปสมัยปี หนึ่งเก้าห้าเก้า British Motor Company บี เอ็ม ซี คือจุดเริ่มต้นของแบรนด์ mini ครับ ออกแบบจากแนวคิดที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้รถของเขายัดของให้ที่มากที่สุดบนพื้นที่ที่เล็กที่สุด แต่ยังขับสนุกและมอบความสะดวกสบาย ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นเจ้าจิ๋วแบรนด์ mini อันนี้นี่แหละครับระหว่างทางก็ถูกเปลี่ยนมือเปลี่ยนหัวเรือมาบ้าง จนในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เกิดการโยกย้ายครั้งใหญ่อีกรอบครับ จากหัวเรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู Group เข้ามาซื้อกิจการ แต่เอกลักษณ์รูปร่างหน้าตา feeling ที่ขับสนุกไม่ได้แปรเปลี่ยนไปตามนะ mini ยังคงเป็น mini อยู่รอดปลอดภัยจากรุ่นสู่รุ่น แม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนผ่านมามิรู้เท่าไหร่แล้วก็ตาม แฮชแบ็กหรือรถสไตล์ Hatch เนี่ยเป็นรถที่ดูแปลกตากล่องจิ๋วเล็กๆ ดูน่ารักครับ การใช้สอยบางทีเนี่ยดูเหมือนว่าจะมากกว่าหรือเทียบเท่ารถซีดานปกติทั่วไปเลยนะ แต่บางคันครับก็ไม่ใช่ว่าจะรอดทุกคันนะ บางคันก็ได้ บางคันก็ร่วง แต่ถ้าเกิดจะทำอะไรให้เป็นที่น่าจดจำครับ คงไม่ใช่ว่าแค่สวยหรือขายดี แต่ต้องนำไปลงแข่ง แข่งรถเนี่ยแหละครับ นี่คือหนึ่งในกีฬา extreme ที่อันตรายโหดบ้าบอท้าทายทุกสรรพสิ่งแบบสุดขั้วประเภทหนึ่งของวงการมอเตอร์สปอร์ต body แบบแฮชแบ็กมักถูกมาใช้ในการแข่งขันแรลลี่เนี่ยแหละครับ ด้วยความได้เปรียบของตัวถัง หน้าสั้น ท้ายสั้น น้ำหนักเบา แถมยังคล่องตัว และหากย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าหกสี่ ปีนั้นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน Hatch ที่ถูกกล่าวขานมาถึงปัจจุบันกับ Mini Cooper S Classic ในสมัยนั้น Mini Cooper S Classic คันจิ๋วหลิวครับที่ดูว่าเป็นแบบรถไม่ได้แรงม้าเยอะน้ำหนักเบา และก็ดูเป็นรถนอกสายตาที่ไม่สามารถจะมาสู้กับพวกร่างใหญ่แรงม้ามากกว่าร้อยแรงม้าได้ แต่เอาจริงแล้วเนี่ยมีเรื่องเซอร์ไพรส์เพราะว่าสามารถชนะติดต่อกันติดต่อกันเลยนะ สี่ รวดเลย สี่ ปีในการแข่งขันแรลลี่มอนติคาร์โลครับ โดยแรงม้าไม่ถึงร้อยตัวน้ำหนักเบาแต่กลับบังคับง่ายทำให้ควบคุมบนถนนทางสุดโหดของมอนติคาร์โลได้ครับไม่ว่าจะเป็นทางน้ำแข็งทางเปียก หรือทางเลี้ยวโค้งหักศอกต่างๆ เจ้า Mini Cooper S Classic ก็เอาชนะมันได้หมด และ ดี เอ็น เอ ที่ว่าก็ส่งต่อมาถึงรุ่นปัจจุบันในรหัส f ห้าสิบหก ที่ผมขับอยู่นี่แหละครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรขุมพลัง สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบ Twin Power Turbo Technology จากเครือบ้านใหญ่ครับ บี ดับเบิลยู Group ถ้าเกิดมาเทียบกันจริงๆเนี่ยศูนย์ถึงร้อยภายในแค่ หกจุดเจ็ด วินาที top speed เนี่ยโห สองร้อย บวกบวกแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ และเมื่อเทียบครับอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักคันนี้เนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ แรงม้าต่อกิโล ซึ่งก็ถือว่าถ้าเทียบกับรถที่มีสัดส่วนใหญ่เครื่องใหญ่กว่า พลังแรงม้ามากกว่า แต่คันนี้ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักตัวถัง ก็เผลอๆอาจจะวิ่งดีกว่ารถพวกนั้นด้วยซ้ำครับ และเรื่องของช่วงล่างครับ คันนี้ก็อยู่ใน character ที่เราเคยรีวิวไปใน อี พี ก่อนที่จับเจ้า สาม คันที่เป็นรหัส f ห้าสิบหก มารวมกัน firm กระชับแน่นไว้ใจได้ หลายคนจะพูดว่าโอ๊ยมันแข็งมันกระด้างมันไม่ให้จริตของความนุ่มนวลนุ่มอ่อนอะไรเลย ซึ่งก็ใช่ผมไม่เถียงในเงื่อนไขนั้น แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณอยากได้ feel ขับที่ใกล้เคียงกับรถที่เขาเคยทำมาหรือ ดี เอ็น เอ สารตั้งต้นที่ทำมา เจ้าคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับ เพราะเมื่อเราดูใน detail เชิงลึกของแต่ละค่ายเนี่ยแต่ละค่ายต่างจะเปลี่ยน character และตัวตนไปตามความต้องการของตลาด แต่ไม่ใช่กับ mini mini เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็พยายามปรับอะไรบางอย่างให้ไปไปตามแบบเออรูปลักษณ์หน้าตาทันสมัย gadget ต่างๆ แต่เรื่องช่วงล่างและ ดี เอ็น เอ ที่ไม่เคยแปรเปลี่ยน อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสำคัญทำให้เป็นจุดแข็ง และเขาเรียกว่าจุดได้เปรียบของแบรนด์ mini มาจนถึงปัจจุบันครับไม่ว่าจะการออกแบบท่อนหน้าแบบ Single Joint MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi Link การให้ตัวต่างๆ โอเค มีการให้ตัวที่ดีขึ้น แต่ท้ายสุดการจับวางมันกับโช้คอัพสปริงต่างๆ ที่ยึดจริตเดิมตั้งต้นตั้งแต่สมัย Mini Cooper S Classic ส่วนนี้แหละเป็นส่วนที่ทำให้เวลาคุณซื้อรถรุ่นนี้ หรือแม้กระทั่งแค่ลองขับด้วยซ้ำเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่าเอกลักษณ์ของ Mini Cooper ก็คือ Mini Cooper ยังมีเอกลักษณ์ที่ขับสนุกตื่นเต้นและเร้าใจครับ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปความต้องการของตลาดเริ่มเปลี่ยนครับ กระแสนิยมต่างๆบีบให้ค่ายรถต้องปล่อยของออกมามากกว่าสิ่งที่ตนเองเคยสร้างไว้ แล้วถ้าโจทย์คือยังขับสนุกแถมยังเท่กินลมชมวิวได้อีก รถที่มาพร้อมสไตล์แบบนี้จะหาได้จากไหนล่ะอ๋อ mini ก็มีทางเลือกให้แหละครับ กับ Mini Cooper S Convertible f ห้าสิบเจ็ด รถเปิดหลังคาจริงๆก็มีข้อดีหลายอย่างครับ แต่ถ้าเกิดเอามาใช้ในเมืองอย่างเดียวเนี่ยหลายคนจะบอกผมนะว่าโอ้ยจะมาบ้าเปิดในเมืองทำไมมีแต่ฝุ่นมีแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า มีแต่ความร้อนที่รู้สึกว่ารถพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับการมาเปิดหลังคาในเมืองแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดอยากจะใช้รถนี้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต้องมาซึมซับบรรยากาศแบบนี้แหละครับขับกินลมชิลๆในวันหยุดริมทะเลหรือช่วงหน้าหนาวขึ้นเขาลงห้วยจะขับคนเดียวหรือบางครั้งไปกับคนรู้ใจรถประเภทนี้เป็นอีกหนึ่งแรงบวกครับที่สร้างบรรยากาศหรือโมเมนต์สุดพิเศษของคุณให้ดียิ่งขึ้นไปอีก มิหนำซ้ำครับถ้าเกิดจะถามหาความสนุกตื่นเต้นเร้าใจที่เทียบเคียงกับตัว three door Hatch ที่เป็นรหัส f ห้าสิบหก เจ้า f ห้าสิบเจ็ด ที่เป็น Convertible เปิดหลังคาเนี้ยก็ยังสนุกครับสามารถขับมี feeling ความแน่นความ firm ความกระชับความแข็งอยู่พื้นของช่วงล่างได้ดีมากๆและถ้าเกิดจะถามหาอะไรที่มากกว่านั้นเนี่ยรถคันนี้เมื่อเปิดหลังคาออกไปสุดแล้วถูกล้อมรอบด้วย Sound Engineering ครับก็คือเสียงเครื่องเสียงท่อเสียง Turbo Boost อย่างเช่นแบบนี้ Yeah และเมื่อเราแก่ตัวขึ้นหรือมีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไปครับเราจะเริ่มเห็นประโยชน์ของรถไซส์ใหญ่เพราะมนุษย์ครับอยู่บนพื้นฐานของความต้องการที่ไม่จำกัดอยากจะขนอะไรก็ขนการที่มีรถท้ายใหญ่นั่งเต็มคันได้จริงๆเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆนะโดยเฉพาะเวลาไปกับเพื่อน หืม
เพื่อนปกติผมไม่เที่ยวกับเพื่อนนะพี่
ก็ช่วยเอาให้เข้ากับบทหน่อยดิเออแต่ยังไงไทม์ก็ต้องมีขับกับเพื่อนอยู่แล้วแหละใช่ไหมแล้วรถประเภทนี้เนี่ยถ้าเป็นไทม์ไทม์จะเอาไปใช้ทำอะไร
ก็เอาไปออกกองไง
ฮะ ดีมากๆสมกับอืมสมกับเป็นคนทำงานจริงๆนะ อ่ะโอเค ถ้าคุณอยากได้รถเดินทาง รถที่แบบเป็นครอบครัวสายซิ่งพาไปเที่ยวกันได้ อยากมีไลฟ์สไตล์เฉพาะตัว และก็ตีโจทย์ว่าอยากได้ mini เนี่ยอ่ะแล้วจะเลือกอะไร
ก็ Clubman ยังไงล่ะครับ
Yes Clubman คืออีกหนึ่งตัวถังที่ดูแตกต่างครับ แฝงไปด้วยอรรถประโยชน์และกลิ่นอายของความสปอร์ต
Clubman จับคู่ความเป็นตัวตนได้หลากหลาย
จากความสนุก
ไปสู่สิ่งที่ต้องการ
อย่างเงี้ย
และกับข้อจำกัดต่างๆ
Clubman เป็น mini ที่ทำได้เกือบทุกอย่างตามที่คุณต้องการ แต่ไฮไลท์ของ Clubman ไม่ได้มีเพียงแค่ว่านั่งหลังได้ครับ แต่เนื้อที่สัมภาระท้ายก็ใหญ่กว่า f ห้าสิบหก f ห้าสิบเจ็ด ที่เรารีวิวไปก่อนหน้า และไฮไลท์อีกจุดที่สำคัญคือการเปิดประตูแบบสองข้าง หรือที่เรียกติดปากว่าตู้กับข้าวนั่นเองครับ แต่ก็น่าเสียดายมากๆนะว่ารหัส f ห้าสิบสี่ Clubman อันนี้รุ่นสุดท้าย gen สุดท้ายที่ Clubman จะได้ไปต่อครับ แต่อย่างไรก็ตามเนื้อที่สัมภาระท้ายครับที่บอกว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ลิตร พับเบาะอิสระแบบ หกสิบ สี่สิบ จึงเป็นการตอกย้ำครับว่า Mini Cooper S Clubman f ห้าสิบสี่ เป็นรถที่ครอบคลุมการใช้งานมากกว่าแค่ตอบสนองความต้องการในเชิงขับขี่ เพราะถ้าตัดภาพมาบนพื้นฐานของการใช้งานจริงระยะฐานล้อที่ยาวซับแรงกระแทกแรงกระเทือนได้ดี ตัวรถไม่ได้สูงโยง นี่คือส่วนผสมของรถ Hatch เพื่อครอบครัวสายซิ่ง และเพื่อนๆสายซิ่งอย่างแท้จริงครับมันก็สอดคล้องครับกับยุคสมัยปัจจุบันว่าคนเราไม่ได้มีเงินเหลือเป็นถุงเป็นถังแบบแต่ก่อนเพื่อซื้อแบบรถเหมือนแบบของเล่นนะนะ ซึ่งค่ายรถครับก็พยายามปรับตัวตามทำให้รถใหญ่ขึ้นอรรถประโยชน์มากขึ้น นั่งสบายมากขึ้นนั่นเอง และ mini ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่ยังยึดโยงพื้นฐานบางอย่างที่มีความเป็นเฉพาะตัว เพราะฉะนั้นแล้วตลอดจะได้เวลากว่า หกสิบ ปี mini เริ่มจากคันนั้น มาสู่เจ้านี่ และรู้ใช่ไหมครับว่าคันไหนคือคันต่อไป ห้า และนั่นก็คือรถ crossover หรือ เอส ยู วี เดี๋ยวนี้ไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมรถประเภทนี้ถึงขายดี เพราะว่าเรื่องความใหญ่ความกว้างความสะดวกสบายอรรถประโยชน์คือทุกอย่าง และ crossover และ เอส ยู วี เนี่ยก็คือทุกอย่างในเรื่องพวกนั้น ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ตลาดบ้านเราครับ ทั่วโลกอย่างที่เราเห็นกันไม่ว่าจะหลากหลายค่ายหลากหลายแบรนด์ จากปกติไม่เคยคิดไม่เคยสนใจใดๆทั้งสิ้นนะที่จะมาทำรถทรง crossover หรือ เอส ยู วี แต่ปัจจุบันครับเห็นมากขึ้น แต่ถามว่า mini พยายามปรับตัวและเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนั้นไหม ก็พูดกันตามตรงว่าใช่ แต่โดยเอกลักษณ์ความเป็นรถ Hatchback อยู่แล้วเนี่ย การก้าวข้ามมาทำทรงพวกนี้เนี่ยไม่ได้ดูแปลกตา แต่ก็เป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องแปลกณตอนแรก เมื่อลองมองเข้ามาดูว่า เอ้ย เองจะทำรถทรงแบบนี้จริงเหรอ ไม่ว่าจะการเข้าโค้งอัตราเร่งต่างๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ขุมพลังเหมือนกันเป๊ะ บี สี่สิบแปด บี ยี่สิบ จะเข้าโค้งยังไง สับไปเกียร์ S ดันขึ้นเป็นเกียร์สปอร์ตยังไง กดไปปึกปึกปึก โอ้โห เข้าได้แบบสบาย โค้งข้างหน้าติดเข้าไป ดึงออกต่ออย่างไม่มีปัญหา หลายๆคนคิดว่าอุ้ยรถทรงแบบนี้มันย้วยมันโคลงเคงมันอะไรแน่เลย แต่คันนี้สามารถเก็บได้ดีกว่ามาตรฐานรถ เอส ยู วี ปกติ ซึ่งเรื่องนี้ผมถือว่าเป็นกำไรของผู้ที่ใช้รถสไตล์แบบเนี้ย และก็ใช้เจ้า Countryman ตัวเนี้ยคือตอบโจทย์ในเรื่องพวกนี้มากๆ เพราะฉะนั้นครับไม่ต้องสนใจเลยว่าอุ้ยขับ Countryman มันจะได้ไหมมันจะพอไหมคุณขับ mini ปลอมหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่เลย การเข้าโค้งกดออกต่อไปไม่เป็นปัญหา แต่ผมขอหยุดที่ตรงนี้ครับ สุดท้ายเราต้องเลือกฟังหัวใจตัวเองครับ ถึงแม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจต่างๆ มันจะบีบให้เรามีตัวเลือกน้อยลง การที่เราจะมีเงินมาถมให้กับของเล่นหรือว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยแน่นอนมันคงไม่ได้มีง่ายแบบเมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก่อนสมัยยุคพ่อยุคแม่เราอยู่แล้ว และคลิปนี้ครับจึงเป็นการฉายภาพได้ชัดเจนว่ารถแต่ละคันที่เราเลือกมาใน อี พี นี้ไม่ว่าจะเป็น Hatch Convertible Clubman รวมกระทั่ง Countryman ตอบโจทย์กับผู้ใช้ยังไง สัจธรรมชีวิตก็แบบนี้แหละครับ ทุกอย่างแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลาที่ว่าใช่ในวันนั้น พอหลังจากนี้ก็อาจจะไม่มีให้เห็นอีกแล้ว ซึ่งทุกคันที่เรานำมารีวิวล้วนเป็นการดึงตัวตนของแต่ละบอดี้ให้ชัดเจนขึ้น เอฟ ห้าสิบหก เป็นมาตรฐานของ mini สามประตู มี ดี เอ็น เอ และกลิ่นอายในอดีตชวนย้อนให้เรานึกถึง f ห้าสิบเจ็ด สำหรับสายไลฟ์สไตล์ชอบความไม่เหมือนใคร เป็นรถที่สร้างบรรยากาศสุดพิเศษให้กับคนพิเศษของคุณ f ห้าสิบสี่ ถึงแม้ว่านี่จะเป็น Clubman โฉมสุดท้าย แต่เรื่องการใช้สอยอรรถประโยชน์และความขับสนุกก็ไม่ได้เป็นรองสองคันก่อนหน้า และกับ Countryman F หกสิบ รถ crossover ที่ออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด แต่ยังขับสนุกและได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้มีใครเด่นเกินหน้าหรือด้อยค่าไปซะทั้งหมดละครับ เพราะแต่ละคันล้วนมีตัวตนของตนเอง และหากคุณยังมองหารถเครื่องสันดาปล้วน ผมว่านี่ก็คงจะเป็นยุคสุดท้ายของพวกเขาแล้วล่ะครับ ฉะนั้นหากคุณกำลังเล็งหรือหารถ mini เลือกให้ตรงกับใจหรอกครับ ถ้าคิดว่าใช่อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เพราะในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วครับ ในการเป็นเจ้าของ mini F Series สี่ รุ่นที่ว่ากับแคมเปญจุใจราคาดีที่สุดเท่าที่ mini ประเทศไทยเคยทำมา ซึ่งผมก็กล้าพูดเลยนะว่ารอบนี้อารมณ์สามารถอยู่คู่กับเหตุผลได้ ผมเติ้ล Drive World และทีมงานขอบคุณครับ
I don't need to write it. I knew you were right for me.